สองพ่อลูกคู่บุญ พากันดัง พากันปังจริงๆนะคะ เมื่อล่าสุดวันที่สองมีนาคม บอสโจได้ปล่อยตัวเพลง ฮักน้องได้สองเมาออกไป ก็ติดเพลงฮิตมาแรงอันดับสองทันทีค่ะ โดยยอดวิว สี่แสนกว่าวิวค่ะ พ่อติดอันดับสอง ลูกติดอันดับหนึ่งค่ะ ซึ่งก่อนหน้าวันปล่อยตัวเพลง บอสโจก็เผยว่าแอบเครียดกลัวเพลงไม่ดัง เลยโปรโมทเยอะหน่อย โดยเผยสาเหตุว่า หนึ่ง กลัวไม่มีคนเข้าไปฟัง สอง กลัวหน้าแตกถ้าเพลงไม่ดัง สาม เพราะคนสมน้ำหน้าก็มี สี่ คนที่ชอบขิงชอบแขวะก็เยอะ ห้า ถ้าไม่ติดมาแรง อายน้องโซเฟีย นักร้องวัย สิบสอง ปีค่ะ ซึ่งตอนนี้เพลงฮักน้องได้สองเมา เวอร์ชั่นของบอสโจก็ติดเพลงฮิตมาแรงในไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าจะทำให้บอสโจสบายใจขึ้นค่ะ และล่าสุดของวันนี้ค่ะ ผ่านไปแค่หนึ่งวัน เพลงฮักน้องได้สองเมา ก็ได้ติดเพลงฮิตมาแรงอันดับหนึ่งในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยเพลงฮักน้องได้สองเมาของบอสโจนี้ เป็นเพลงของศิลปินอย่างแดงจิตรกรค่ะ ที่ร้องเอาไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว และบอสโจก็นำเพลงนี้มาดัดแปลง จังหวะดนตรีใหม่ และท่อนจังหวะร้องบางท่อนที่แตกต่างออกไปค่ะ ซึ่งช่องหอสมุดเสียงขอพูดตามตรงว่า เพิ่งรู้ว่าเพลงฮักน้องได้สองเมา มีต้นฉบับจากการที่บอสโจนำเพลงนี้มาร้องนี่แหละค่ะ และแน่นอนแฟนคลับ เอฟ ซี วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจำนวนมาก ก็ตามไปฟังเพลง ฮักน้องได้สองเมาที่ร้องโดยแดงจิตรกร หลังจากที่ฟังเวอร์ชั่นของบอสโจค่ะ พูดได้เลยค่ะว่าสองเวอร์ชั่นแต่ความรู้สึกของเพลงมันแตกต่างกันนะคะ ทั้งสองเวอร์ชั่นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ โดยแรงบันดาลใจที่บอสโจได้นำเอาเพลงนี้มาทำใหม่ นั่นเป็นเพราะว่าบอสโจชื่นชอบและเป็นแฟนคลับของแดงจิตรกรอยู่แล้วค่ะ ก่อนวันปล่อยตัวเพลง บอสโจก็ได้เดินทางไปไหว้ขอพรและร้องเพลงต่อหน้ารูปแดงจิตรกร และได้โพสต์ความตั้งใจศรัทธาเอาไว้ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า บุญกุศลคุณงามความดีที่ผมเคยสร้างมา จงดลบันดาลให้เพลงนี้กลับมาดัง มามีกระแสอีกครั้ง ผมตั้งใจทำให้ออกมาดีที่สุด เพื่อเชิดชูและรำลึกถึงศิลปินในดวงใจของผม วันที่สองมีนาคมนี้ ขอฝากเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรทุกๆท่าน ช่วยแชร์ ชมเชียร์ ผลงานเพลง ฮักน้องได้สองเมา ของพี่แดงจิตรกร ซึ่งถ่ายทอดโดยผม โจยมนิล หวังว่าคนบนฟ้าพี่แดงจิตรกรคงมองลงมาเห็นความตั้งใจของผม เห็นความสุขของแฟนเพลงของพี่ ขอให้พี่ได้รับรู้ว่าพี่ไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่ในใจผมและแฟนเพลงตลอดไป ซึ่งแดงจิตรกรก็เป็นศิลปินนักร้องลูกทุ่งที่มีชื่อเสียงมากนะคะ แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งในวัยเพียง สามสิบ ปีเท่านั้นค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะตายจากไปแล้ว แต่เขาก็ยังอยู่ในความทรงจำของแฟนคลับตลอดไปนะคะ รู้สึกว่าช่วงนี้ ช่องหอสมุดสังเกตว่าบอสโจชอบทำเพลงที่เกี่ยวกับอะไรเมาๆออกมานะคะ ในฝั่งของเพลงผู้ชายร้อง ไม่ว่าจะเป็นยืนหนึ่งแม่นเขา ยินเมาแม่นอ้าย หรือเพลงคนเมาก็มีหัวใจ ซึ่งบอสโจน่าจะมีจุดประสงค์ที่อยากให้เพลงนี้ฮิตในหมู่วงเล่าแน่ๆค่ะ